แบบทดสอบวงจรชีวิต 12 ข้อ วงจรชีวิตชุดที่ 1 พร้อมแล้วไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 จงเรียงลำดับวงจรชีวิตของกบให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย แม่กบ ออกลูกเป็นไข่กบ กลายเป็นลูกอ๊อด แล้วก็เป็นลูกกบค่ะ เฉลยค่ะ แผนภาพวงจรชีวิตของกบ ข้อที่ 2 จงเรียงลำดับวงจรชีวิตของไก่ให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย คำตอบนะคะ แม่ไก่ ออกลูกเป็นไข่ ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบค่ะ แผนภาพวงจรชีวิตของไก่ค่ะ ข้อที่ 3 จงเรียงลำดับวงจรชีวิตของผีเสื้อให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบ ผีเสื้อ ออกลูกเป็นไข่ กลายเป็นตัวหนอน เจริญเติบโตเป็นดักแด้ และนี่คือแผนภูมิชีวิต วงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ ข้อต่อไป จงเรียงลำดับวงจรชีวิตของยุงให้ถูกต้อง พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบ ยุง ออกลูกเป็นไข่ค่ะ กลายเป็นลูกน้ำ กลายเป็นตัวโม่ง ตัวโม่งเจริญวัยกลายเป็นยุงนะคะ เฉลยแผนภูมิวงจรชีวิตของยุง เป็นแบบนี้ค่ะ ลำดับต่อไปข้อที่ 5 จงเรียงลำดับวงจรชีวิตของแมลงสาบให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบนะคะ แมลงสาบ ออกลูกเป็นไข่ กลายเป็นลูกแมลงสาบตัวเล็กๆนะคะ และนี่คือแผนภูมิวงจรชีวิตของแมลงสาบค่ะ ข้อที่ 6 จงเรียงลำดับวงจรชีวิตของเต่าทองให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย คำตอบ เต่าทอง ออกลูกเป็นไข่ กลายเป็นตัวหนอน กลายเป็นเต่าทองค่ะ วงจรชีวิตของแมลงเต่าทองค่ะ ข้อที่ 7 จงเรียงลำดับระยะวงจรชีวิตของตัวไหมให้ถูกต้อง พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ตัวไหม ออกลูกเป็นไข่ กลายเป็นตัวหนอน และเป็นดักแด้ จากดักแด้ก็กลายเป็นตัวไหมนะคะ นี่คือแผนภาพวงจรชีวิตของไหม 4 ระยะค่ะ ข้อที่ 8 จงเรียงลำดับระยะวงจรชีวิตของแมลงปอ ให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบนะคะ แมลงปอ ออกลูกวางไข่บนกิ่งไม้ เหนือน้ำ กลายเป็นตัวอ่อนแมลงปออาศัยอยู่ในน้ำ และเจริญเติบโตกลายเป็นลูกแมลงปอขึ้นมาอยู่บนบกค่ะ และนี่คือแผนภูมิวงจรชีวิตของแมลงปอค่ะ ข้อที่ 9 จงเรียงลำดับระยะวงจรชีวิตของหิ่งห้อยให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบ หิ่งห้อย ออกลูกเป็นไข่ค่ะ กลายเป็นตัวหนอน และกลายเป็นดักแด้ค่ะ นี่คือวงจรชีวิตของหิ่งห้อยค่ะ ข้อที่ 10 จงเรียงลำดับระยะวงจรชีวิตของมดให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบ มดออกลูกเป็นไข่ กลายเป็นตัวหนอน กลายเป็นดักแด้ค่ะ และนี่คือวงจรชีวิตของมดค่ะ ข้อ 11 จงเรียงลำดับระยะวงจรชีวิตของปลา ให้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบ ปลา ออกลูกเป็นไข่ เป็นลูกปลาค่ะ และนี่ก็คือวงจรชีวิตของปลา ข้อที่ 11 วัฏจักรชีวิตของสัตว์2ชนิดระหว่างผีเสื้อกับกบ เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร จงยกตัวอย่างมา2ข้อนะคะ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อและกบ ต่างกันอย่างไร เหมือนกันอย่างไร ให้ยกตัวอย่างมา2ข้อนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ฟังเฉลยนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบและผีเสื้อ เป็นแบบ4ระยะเหมือนกันค่ะ แต่ระยะที่แตกต่างกันคือ ระยะที่เป็นระยะที่3 ผีเสื้อระยะที่3จะเป็นตัวหนอน แต่ของกบเป็นลูกอ๊อด และระยะที่4ของผีเสื้อเป็นดักแด้ แต่ระยะที่4ของกบ กลายเป็นลูกกบตัวเล็กๆค่ะ และข้อนี้เป็นข้อแถมนะคะ ให้ไปวิเคราะห์เปรียบเทียบ จงเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตระหว่างไก่กับยุง เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร จงอธิบายและยกตัวอย่างมา2ข้อนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาฟังกันนะคะ วงจรชีวิตของไก่เป็นแบบ3ระยะ แต่วงจรชีวิตของยุงเป็นแบบ4ระยะนะคะ แต่ทั้งสองอันเหมือนกันตรงที่ว่ามันออกลูกเป็นไข่นะคะ ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันในช่วงระยะที่2 ส่วนระยะที่3และระยะที่4จะไม่เหมือนกับไก่ในระยะที่3นะคะ นี่คือคำตอบค่ะคลิปจบแล้วค่ะ ทำได้ไหมคะ ลองทบทวนใหม่ซ้ำๆนะคะ ทำได้ทุกข้อจะเก่งมากเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปสาระความรู้ต่างๆ ส่งมาเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย